อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมมาโปรโมท WarZ นะ เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรกันแน่นะ คือกลุ่มอ่ะมันเขียนว่า demo แต่ในรูปโปรโมชั่นอ่ะ <laughs> มันเขียนว่า Jungle ก็เอาเป็นว่าเป็น WarZ Jungle แล้วกันเนาะ น่าจะนะ น่าใช่เลย WarZ Jungle นะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม เป็นแนวเซิร์ฟแท้นะ เติมห้าร้อยรับตู้ เอ้ย เติมสามร้อยได้ตู้หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ห้าร้อยนี่ก็ได้ตู้ ได้ชื่อสี ได้ชื่อไทยนะครับผม ก็ครบเลยเนาะ คือห้าร้อยก็คุ้มแล้วเนาะ สบาย ก็เป็นเหมือนเซิร์ฟแท้นะครับผม ก็สมัครใหม่เจ็ด จี ซี นะ สองร้อย skill ไม่เต็มนะครับผม ให้ไปฟาร์มเอาเองนะ แล้วก็ตัวละครแจกตัวนี้นะครับผม ตามนี้นะ ตัวละครก็มีเหมือนเซิร์ฟแท้เลยก็มีนี่ มีนี่ด้วย แล้วก็มีโคอี้ นี่ นักมวยก็มา แล้วก็มีตัวละครน่ารักตัวหนึ่ง <laughs> แล้วพาไปดูเซิร์ฟกัน อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟโคโลนะ ก็อันนี้เป็นพรีเมียมเอาไว้ฟาร์มนะ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไร ผมว่าจะลงไปฟาร์มอยู่นะ จะลงไปฟาร์มอยู่ แต่เราจะทำยังไงดีถ้าเราลงไปฟาร์ม เพราะเราไม่มีของไง ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า เตรียมไปหน่อยแล้วกัน อ่ะ ลงไปก่อน เนี่ยมินิฟาร์มมันแรกเลย แต่เราจะพาไปดูกันนะ ว่ามินิฟาร์มเป็นยังไงนะครับผม ก็พาไปฟาร์มด้วย ไอ้ตรงโคโลก็คงไม่ต้องสงสัยอะไรมากเนาะ เป็นโคโลแบบ ก็คือเป็นเหมือนกับแบบ คือเอาง่ายคือโคโลอะ โคโลก็เป็นอะไรแบบแผนที่ใหญ่ๆเนาะ มาดูกันว่ามินิเป็นยังไง อันนี้ก็กลุ่มเดี๋ยวผมไปทิ้งกลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับ นี่นะ แอดมินเขาก็จะลงอันนี้อยู่เนาะ ตัวละคร ก็มีเนี่ย แอดมินก็อัพระบบชื่อสีมาอยู่เนาะ แป๊บนึงนะ อ่าทุกคนเมื่อกี้มีคนมาเรียกนะ ก็นี่นะทุกคน เป็นประมาณนี้ อันนี้คือมินิโคโล ก็เป้าผมเปลี่ยนเป็นเป้า เป้านี้ก่อน เออ นี่นะทุกคน อันนี้คือมินิโคโลนะ เป็นประมาณนี้ นี่นี่นี่ประมาณนี้ เป็นแบบเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มาก ก็คือแบบพอประมาณเนาะ งั้นผมจะทำยังไงดี กับพวกผีพวกนี้ หวังว่ามันจะ drop ปืนให้ผมนะ ถ้ามัน drop ผมจะดีใจมากเลย ชึบชึบ โอ้โห โคตรดีใจเลย มันไม่ drop ปืนให้ผมนี่ดีทุกคน บอสผมจะทำไง ถ้าทำไง ถ้าผมมี ถ้าผมไม่มีปืน ชิบหายแล้ว มีด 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 แล้วก็แล้วก็ ชิบหายแล้วทุกคน สงสัยอ๋อผมมีวิธีอะ ว่าเราจะเอาปืนมาจากไหน เราจะไปลง map โคโลนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมพามาดู map นี้ก่อนนะกันเนาะ ก็เป็นมินินะครับผม mini farm นะ เผื่อแบบใครที่ลงแบบ map ใหญ่แล้วขี้เกียจฟาร์มใช่ไหมก็มา mini farm ได้นะครับ มาแล้วผมเดี๋ยวผมดีก่อน เดี๋ยวไป ดูไอ้โคโลกันนะครับ เดี๋ยวไปดูโคโลกัน แนวแบบนี้ก็เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยที่จะหาแบบง่ายๆนะพวกแนวก่อเหล็กนะ สำหรับผมนะผมว่ามันหาไม่ค่อย ได้ไม่ค่อยเยอะเมื่อก่อนเนี่ยเยอะเดี๋ยวนี้มีพวกแนวแฟนตาซีมาเด็กก็ย้ายใช่ไหม ถ้าแนวพวกเนี้ยเนี่ยพอทำขึ้นมาก็สนุกนะ ชื่อเซิร์ฟมันชื่อว่า JungleZ เหรอ ใช่ปะ ผมอ่านชื่อเซิร์ฟไม่ถูกแน่เลยชัวร์เลย เจ ยู บี จุ๊บเหรอ หรือยังไงวะ เอ้าไอไอตรงไอตรงเนี้ยมันเขียนว่า jungle เหรอไอตรงนี้เขียนว่า jungle คือผมงงกับไอตรงเนี่ย แบบว่าโปรโมชั่นเติมเงิน จี ซี ปกติแล้วคูณสองเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยขายตรงนี้ตรงโปรโมชั่นนี้มันไม่เหมือนกันอะ ผมต้องอ่านว่าไงว่า jungle เหรอหรือยังไง ถ้าแอดมินเห็นคลิปนี้ก็ฝากเมนด้วยนะ มาอันนี้ก็คือเซิร์ฟโคโลเนาะ โคโลเป็นตามนี้เลยนะครับผมสีม่วงนี้ก็น่าจะเป็นรถแหละมั้ง ใช่ปะสีม่วงเป็นรถหรือบอสเนี่ยผมจำไม่ได้ นี่นะอันนี้คือเซิร์ฟแบบ โคโลแบบใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเออ อยาก อยากแบบสัมผัสแนวแบบเซิร์ฟแท้อยากแบบเล่นแบบโคโลแบบใหญ่ๆก็ ลองดูเนาะ ต้องไปหาปืนนั่นแหละ เพราะแค่ เพราะแค่ไอ้ไฟฉายอันเดียวน่าจะไม่อยู่นะ ผมอยากจะฟาร์มให้ดูอะแต่ถ้าเกิดคลิปมันยาวไปมันก็ นะ เดี๋ยวคนจะไม่ดูคนจะไม่ดูกัน หาปืนก่อนผมหาปืนก่อน จะมีพวกปืน drop ให้ผมไหมเนี่ย หวังว่าจะมีนะถ้าไม่มีก็ชิบหายนะ ผมวิ่งหาก่อน เผื่อจะมี ถ้าไม่มีก็เกมอะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปฟาร์มแยกออกมาเนาะ ถ้ามีโอกาสได้ไปทำเซิร์ฟนี้อีกนะ ใจนึกว่าจะเดินมาหาเราใจนึกว่าจะเดินมาหาเรา งานเข้าแล้วไง ตอนแรกผมอัดคลิปนี้ไว้แหละแต่ว่าแม่งไฟล์เสียผมโคตรเซ็งเลย มาเช็คอีกทีไฟล์เสีย เซ็งมาก เหมือนไม่มีของ drop อะ น่าจะใช่มันไม่มีของ drop ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไว้คลิปเผื่อผมมีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพามา ดูนะ ว่ามันจะเป็นแบบ ถ้าฟาร์มแล้วมันจะได้อะไรอัตรา drop มันเป็นยังไงนะ ถ้ามีโอกาสได้มาทำเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวจะมานะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มให้นะครับ ย้ำนะว่าให้ขอเข้ากลุ่มไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขอตัวโหลดนะ คือขอย้ำเลยว่าให้ขอเข้ากลุ่มไปเท่านั้นนะครับ ขอเข้ากลุ่มไป แล้วก็ไปโหลดในกลุ่มเอาเนาะ มีอะไรไม่เข้าใจก็ให้ทักหาแอดมินเขาได้นะครับผม แอดมินเขาก็รอตอบอยู่เลยเนาะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?